มีคนพูดเหลือเกินนะครับ การเมืองแบบอนาคตใหม่ การเมืองแบบก้าวไกล มันเพ้อฝันเป็นไปไม่ได้ ประเทศนี้มันดีพออยู่แล้ว อย่าคิดเปลี่ยนแปลงอะไร ความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมที่มันพอจะอยู่มันดีอยู่แล้วเนี่ยเป็นความคิดที่หลงผิดหรือเป็นความคิดที่ผิด นั่นจึงเป็นที่มาของพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลในวันนี้ เพราะเราเชื่อว่าเราต้องฝันและเชื่อว่าความฝันของเรามันเป็นไปได้สิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ ชีวิตความเป็นอยู่ประเทศเรามันตกต่ำทุกวันนี้ เพราะเราปล่อยให้ฝ่ายหนึ่งที่ต้องการแช่แข็งประเทศไทย กล้าฝัน ปล่อยให้เขากล้าฝันที่จะแช่แข็งประเทศไทยเอาไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลง และไม่มีใครไปขวางมัน ขณะที่นักการเมืองแบบไทยๆส่วนใหญ่ของเราอยู่เป็นแล้วก็นั่งรอ วันไหนมีการเลือกตั้ง ก็รอไปแบ่งอำนาจกับเขาบ้าง สลับกันไป และเพราะพรรคอนาคตใหม่ ฝัน วันนี้ก้าวไกลก็สืบต่อความฝัน มันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไงครับ ในสภาสี่ปีที่ผ่านมา เพราะกล้าฝันกล้าทำกล้าเริ่มต้นใช่ไหมครับ แนวคิดนโยบายแบบยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารและปฏิรูปกองทัพ มันถึงวันนี้เอาแข่งกันไปหาเสียงเต็มไปหมดใช่ไหมครับ เพราะกล้าคิดกล้าฝัน ความเท่าเทียมทางเพศ ความเท่าเทียมทางศาสนาต่างๆ ที่เคยถูกกดเอาไว้ มันถึงกลายเป็นนโยบายที่แย่งมากันมาหาเสียงตอนนี้ไงครับ ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่คิดฝัน ถ้าไม่มีอนาคตใหม่ ถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลในการเมืองสี่ปีที่ผ่านมา ลองจินตนาการครับ มันจะเป็นยังไง ขอให้เชื่อมั่นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ อย่าไปเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลง ความฝันเพื่อคนส่วนใหญ่เป็นไปไม่ได้ตามที่เขาหลอกลวง แล้วถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ กา กาก้าวไกล แล้วกาคนเดียวไม่พอ ต้องชวนคนที่บ้าน ชวนคนข้างบ้าน ชวนคนที่ทำงานให้กันไปกาเยอะๆ ให้ถล่มทลาย เพราะหนึ่งเสียงของทุกคนที่มอบให้พรรคก้าวไกล จะเป็นหนึ่งเสียงของความเปลี่ยนแปลง